สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AomAmChannel ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Minecraft แต่เราสามารถเลี้ยง baby สัตว์เลี้ยงได้หลายแบบนะคะ จะเป็นยังไงถ้างั้นเราไปตามจับสัตว์มาเลี้ยงกันเลยจ้า โอเค เดี๋ยวเราก็จะมาจอดรถกันตรงนี้ดีกว่าเนาะ
บึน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 ถึงแล้ว
เออพี่เค <laughs> ทำไมต้องก้มขนาดนั้นล่ะ
เฮ้ยเป็นท่าใหม่ท่าสายย่อรู้จักเปล่าบึนบึน
ใส่ย่ออะไรมันใส่ก้มไม่ใช่หรอ
โอ้ยปวดหลังจุง
ก็ในแมปนี้นะคะเราก็จะมารีวิว
ทำไมต้องขับท่านี้เนี่ย
mod ที่เป็นสัตว์เลี้ยงที่เราสามารถไปตามจับได้เนาะแต่ว่ามันจะเป็น baby animal ทั้งหมดนะคะ
โอ้
ก็คือมันยังเป็นเด็กอยู่เนาะไม่สามารถจะโตได้นะคะ
ดูสิสูตรครับเต็มเลย
แล้วก็ใน map นี้เขาจะให้เรานะคะครับของที่เป็นพวกอุปกรณ์สัตว์เลี้ยงต่างๆนะคะ ก็จะมีทั้งพวกยารักษาโรคนะคะ แล้วก็มีฟองน้ำอาบน้ำค่ะ แล้วก็จะมีพวกนมนะคะ หรือว่าน้ำนะคะ ให้แบบสัตว์เลี้ยงของเรากินได้เนาะเราก็เตรียมของไว้ในกล่องเรียบร้อยละเดี๋ยวเรานะคะจะมาเริ่ม craft กันดีนะคะ อันแรกนะคะ ก็ใส่พวกขนแกะลงไปนะคะ ก็จะได้เป็นเสื้อผ้าสำหรับสัตว์เลี้ยงนะคะ แต่ว่าไม่ใช่สำหรับสวมใส่เนาะก็จะเป็นแบบว่าถ้าเกิดสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยรู้สึกหนาวนะคะเราก็ห่มผ้าให้มันได้ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องการนมนะคะ เพื่อไปทำขวดนมให้กับสัตว์เลี้ยงของเราค่ะ เพราะว่ามันยังเป็น baby อยู่นะ
โอ้ยเป็นเด็กเป็นเล็กต้องกินนมเยอะ
อันนี้ก็จะเป็นอีก mod นึงนะคะ ที่น่ารักเหมือนกันเลยอย่างก็จะคล้ายๆกับที่เราเคยเล่นนะ แต่ว่าก็จะไม่คล้ายทั้งหมดนะคะ มันก็จะมีแบบว่าสามารถให้นมให้น้ำแล้วก็ให้ยาได้นะคะ
ๆหามีป่วยด้วยเหรอ
มีป่วยด้วย
อุ้ยน่าสงสารน่ะ
เดี๋ยวเราก็จะทำขวดนมไว้เยอะๆเลย เพราะว่าวันนี้เราจะเลี้ยงให้หมดเลย
เฮ้ยอ้อมพี่เคยได้ข่าวว่าที่เนี่ยมีตั้งหกสิบชนิดเลยนะเนี่ย
อ๋อท่าทางจะตามจับไม่ไหวเนี่ย เพราะว่าไม่รู้ว่ามันอยู่ไบโอมไหนกันบ้างเนาะ
โอ้ยตาแตกแน่เลย
<laughs> ต่อไปก็เอาถังน้ำเข้าไปคับกับขวดแก้วค่ะ ออกมาก็จะเป็นขวดน้ำนะคะ เอ้ยมันเหมือนขวดนมเลยอ่ะ <laughs> มันเป็นขวดนมใช่ปะเนี่ย
โอ้ยพี่เคนกำลังหิวน้ำเลยกินด้วยดิ
โอเคก็จะครับน้ำมันเยอะเหมือนกันค่ะ เอาล่ะแค่นี้น่าจะพอแล้วเนาะ
ทำเผื่อพี่เคนด้วยนะ
แล้วก็ต่อไปนะคะ ใส่เมล็ดซีดลงไปค่ะ แล้วก็ขนแกะลงไปค่ะ ออกมานะคะ ก็จะเป็นแคปซูลยาเนาะ อันนี้ก็จะเป็นยาไว้สำหรับรักษาโรคนะคะ ให้กับสัตว์เลี้ยง baby ของเราค่ะ แล้วก็ต่อไปค่ะใส่ฟองน้ำลงไปแบบนี้นะคะ มันก็จะได้คล้ายๆกับฟองน้ำขัดตัวนะคะ เวลาสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยรู้สึกว่าตัวเขาจะไม่สะอาดเนาะ ก็จะเป็นฟองน้ำแบบไซส์เล็กนะคะสำหรับเด็กอ่อน โอเค ของบางอย่างเราจะเก็บไว้ในกล่องกันนะคะ
โอ้ยต้องอาบน้ำให้ด้วยเหรอเนี่ย
ก็เอาฟองน้ำมาถูๆตัวน่าจะสะอาดแล้วเนาะ แล้วก็เดี๋ยวกันนะรีดนมเพิ่มดีกว่า ก็ถังนมเข้าไปครอบแบบนี้นะคะ รวมกับเมล็ดซีดค่ะ แล้วก็หวีดนะคะ ออกมาค่ะ ก็จะเป็นอาหารที่ไว้สำหรับจับสัตว์เลี้ยงของเรานะคะ ให้มาเป็นของเราค่ะ เดี๋ยวเราก็จะทำเยอะๆเลยนะ เพราะว่าตัวอาหารหรือว่าเมล็ดพันธุ์พวกนี้นะคะ ค่อนข้างจะใช้เยอะน่าดูเลยล่ะค่ะ
อันนี้สำคัญมากเลยนะเพราะมันไม่ใช่อันเดียวจับได้เลยนะเนี่ย
เพราะว่าแต่ละตัวมันก็แรนดอมนะว่ามันจะกินสักเท่าไหร่เนาะ เฮ้ย แล้วสัตว์เลี้ยงทั้งหมดเนี่ยใช้เป็นเมล็ดหมดเลยเหรอเอ้ย
ทุกอย่างกินเหมือนกันหมดเลยเนาะ
มันก็มีสัตว์กินเนื้อไม่ใช่หรอ
เฮ้ยอ้อมพี่เคนรู้แล้วแล้วก็อาหารเม็ดมาใส่พร้อมกับนมมันก็จะเปิดตุ้มเป็นโกโก้ครันช์
เอ้ยแสดงว่านี่ทำไมสำหรับจับสัตว์เลี้ยงได้แค่นั้นหรอ เฮ้ยตัวอะไรอะตรงนู้นน่ะ
เฮ้ยตัวอะไรก็ไม่รู้เอามาดูดิตัวนิดเดียวเองอะ
เฮ้ยเขาอยากเลี้ยงแบบว่าปลาโลมามีปะเอ้ยนกฮูกเหรอ
เฮ้ยนกฮูกอุ้ยไปนู่นแล้วตัวน่ารักจุง
ไปแล้ว เฮ้ยจับไม่อยู่อ่ะ อ๋อ สัตว์เลี้ยงในแมปนี้นะคะ มันจะคอยวิ่งหนีเราตลอดเลยค่ะ เราต้องแบบว่าพยายามวิ่งตามไปจับมันให้ทันเนาะ
โอ้โหละครชีวิตแล้วครับทีนี้
นั่นไงมันรักเราแล้ว
นี่เราต้องวิ่งตามหกสิบตัวเลยเหรอเนี่ย
เราสามารถสั่งให้มันนั่งได้นะคะ เอ้ยอย่าเพิ่งบินหนีดิ <laughs> เดี๋ยวปล่อยให้มันวาร์ปตามดีกว่าเนาะ
รอพี่เคนด้วยรอพี่เคนด้วยไปดูดีเอาไปไหนล่ะ
นี่ไงบินมาแถวนี้แล้ว
อุ้ยน้องหมูอุ้ยน่ารักจุงมีแกะด้วย
เฮ้ยลูกหมูกับลูกแกะ
<laughs> เอาตัวไหนกันดีอ่ะ
จับลูกหมูก่อน
เอาเลยเอาเลย
เอ้ยดูจมูกมันดิอุดอุด
โอ้โหดูดิสองตัวนี้หนีเก่งจุงไปนู่นแล้ว
อ๋อมันวิ่งหนีใหญ่เลยอ่ะ ไม่ยอมให้เราจับอ่ะ
ว้า เดี๋ยวก่อนนี่มันหมูหรือกินจากันแน่เนี่ย
เฮ้ยน่ารักอะดูดิ
ดูท่านั่งดิเฮ้ยอ้อมยังเหลือแกะ
ดูจมูกมันดิ ขามันสั้นมากเลยอ่ะ เฮ้ย เราต้องจับลูกแกะด้วย เฮ้ย นี่ไงลูกแกะน้อย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอ้ย อย่าวิ่งหนีดิโห
โอ้โหไต่กำแพงด้วย
มันชอบวิ่งหนีอ่ะ มันกลัวเราไม่ให้เราจับอ่ะอะ
อันนี้ก็โหดเกิน
มันนั่งรอละอุ้ยนั่งแบะขาด้วยอ่ะ
อุ้ยน่ารักเชียว
อ่า มันเป็นสัตว์เลี้ยงของเราแล้ว เดี๋ยวมันก็จะมีความรู้สึกแล้วแหละ แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่รู้สึกนะ
ไปเรากลับบ้านกันดีกว่า
อ๋อ เดินไม่หยุดเลยอ่ะ แล้วก็ลูกม้าค่ะ เราจะจับลูกม้าไปเลี้ยงดีกว่าเนาะ
อุ้ยหมาก็มีด้วยเหรอหมาแคระ
<laughs> ใช่มันเป็นม้าแคระ
ไหนดูดิดูดิอุ้ยตัวนี้เดียวเองอ่ะ
โอ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ
อู้น่ารักเวอร์
มาทางนี้เลยมาทางนี้เร็ว เราจะให้มานั่งแถวนี้ดีกว่าเนาะมาเร็วมาเร็วเจ้าหนูน้อย ทางนี้ทางนี้
ไปไปไปอยู่บ้านกันดีกว่าเนาะว้าว
เฮ้ยจับสัตว์เลี้ยงมาได้กี่ตัวแล้วเนี่ย
ไหนนับนับดิหนึ่งสองสามสี่สี่ตัวแล้ว
เฮ้ย มีคนป่วย
ฮะทำไมป่วยอ่ะ
ต้องเอายาให้มันกิน
อุ้ยหายเลย หายไปยิ่งกว่าฉีดยาอีกเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวน้องตายนะ ต้องรีบรักษา โอเค เจ้านกฮูกอยู่เฉยๆหน่อย เอาล่ะ ให้มันนั่งแบบนี้นี่ล่ะ อยู่ตรงนี้ก่อนนะ มีใครอยากกินอะไรไหมอ๋อ ยังไม่หิวกันใช่ปะ
ผมอยากกินครับ
เอ้ย เดี๋ยวกัน อันนี้มันของสัตว์ <laughs> อย่ามาแย่งสัตว์กินดิ
อ่าอดกินเลย
เราไปตามจับตัวอื่นดีกว่าเนาะเฮ้ย
อุ้ยกระต่ายอ้อมเบาๆ
เราเห็นกระต่ายแล้ว
เดี๋ยวหนีแล้วไปแล้ว
มันหนีอีกแล้ว <laughs> เฮ้ย ไม่กินแครอทเหรอ มันกินเมล็ดพันธุ์เหรอ
บอกเลยให้เบาๆดิวิ่งเลยอ่ะโกยอ้าวเลย
<laughs> เอ้ย ติดแล้ว ติดแล้ว
อุ้ยน่ารักจุง
โอ้ย กระโดดหนีเลยอ่ะ เดี๋ยวให้มันวับตามดีกว่าเนาะ จับยากมากเลยอ่ะ เฮ้ย ลูกวัว เฮ้ย เดี๋ยวลูกวัวดิ
อุ้ยน่ารักนะดูดิมีเขาเล็กๆด้วยอ่ะ
พี่เข่าอันเล็กนิดเดียว
<laughs> อุ้ยตลกจัง
มาทางนี้แล้ว ดูจมูกมันดิ เอ้า มีคนหิวเหรอ อุ้ย มีคนหิวนมด้วย
อ่าตอนนี้ครอบครัวของเราก็เริ่มใหญ่ขึ้นแล้วนะเนี่ย
ยังยังใหญ่ไม่พอ เราสามารถเพิ่มจำนวนมันได้อีกนะ
หายังได้มากกว่านี้อีกเหรอ
อยากได้มากกว่านี้ให้มันนั่งรออยู่แถวนี้ก่อน เรายังกันจับปูใส่กระด้งไง
โอ้ยอาหารพอไหมเนี่ย
อาหารต้องพอดิเดี๋ยวครับเพิ่ม เอาละเรามาจับลูกเจี๊ยบดีกว่าเนาะ เอ้ย ลูกเจี๊ยบมันต้องเป็นสีเหลืองดิทำไม
อุ้ยอ้อมแกะดำแกะดำทางนู้น
เป็นสีขาวอ๋อ แกะดำเหรอ ลูกแกะดำ
น่ารักเชียว
เอ้ย จับไปเพิ่มดีกว่า เอ้ย อย่าหนีดิ จะหนีไปไหน
เสียดายนะไม่มีไก่ดำอ่ะ
ไก่ดำไม่มีไก่ดำก็ตุ๋นยาจีนเลย
ได้พักกระโดดกำแพงเลยนะ
<laughs> มาเร็วมาเร็วหุยมีคนหนาวเราจะใส่ผ้าให้มันเนาะ
โอ้ห่มผ้าห่มเลย
เอ้ยเจ้าลูกเจี๊ยบมันมีวันโตใช่ไหมเนี่ย
เอ้ยเดี๋ยวกันเอาดูมันมันโหลดเตี้ยดูดิ
มันจะแคะแกว่นอย่างนี้ไปตลอดปะเนี่ย
มันย่อต่ำเลยอ่ะ
<laughs> เอ้ามีคนป่วยอีกแล้วอ่ะกินยาซะนะโอเค
โอ้ยแถวนี้โรคเยอะเนาะ
มีใครหิวบ้างเนี่ย
นี่นี่นี่อ้อมแถวนี้งานงอกแล้วคนนี้อยากอาบน้ำ
อ๋อคนนี้อยากอาบน้ำใช่ป้าต้องเอาฟองน้ำขัดตัว
มาเร็วมาเร็ว
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเลี้ยงไม่ไหวละเลี้ยงไม่ทันละ
โอ้โห น้องหมากินโชยมาถึงนี่เลยเนี่ยอยู่เลย
อ๋อกินตัวแบบรุนแรงมากกระต่ายหิวแล้วอ่ะอ่ะกินซะนะ
ตอนเล็กนิดเดียวกินอะไรจุจุง
<laughs> กินอยู่เรื่อยๆนั่นแหละตอนนี้นะคะเราไม่สามารถจะตามจับสัตว์นะคะได้ทุกไบโอมเนาะเพราะว่าไม่รู้ว่าแต่ละตัวนะคะอยู่ไบโอมไหนเนี่ยแล้วก็เสกไข่ครีเอทีฟมาเลยดีกว่าเนาะ
มันมีต้องหกสิบตัวนะ
มันมีตั้งหกสิบกว่าชนิดนะเรามาลองตัวแรกกันเลยดีกว่าค่ะ
อุ๊ยอะไรอ่ะ
<laughs>
ไอตัวนกที่มันชอบคาบเด็กแรกเกิดมาปะ
น่าจะใช่มั้งมันมีกระพุ้งไง <laughs> กระพุ้งแก้มมันนะเห็นปะ
<laughs> โอ้ยน่ารักเชียวมาเดี๋ยวพี่เคเป็นคนจับทั้งหมดเองนะ
ไปแล้ว
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะยอมนั่งไหมเนี่ยวันนี้มาเร็วนั่งเร็วโอ้โอเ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 อ
<laughs> เฮ้ยต้องถือเมล็ดซีดไว้มันจะได้บินตามต่อไปก็เป็นลูกเสือเนาะ
ไปแล้ว
เออมาทีเดียวสองตัวเลย
โอ้ยลูกเสือ มาแล้วมาแล้วอ้าวเฮ้ยเดี๋ยว <laughs> โอ้ยอย่าเพิ่งวิ่งอ้า
<laughs> มันวิ่งหนีเราวิ่งหนีไปแล้วไม่ให้จับไม่ให้จับ
หยุดเดี๋ยวนี้นะมาให้จับซะดีๆอ่ารักแล้ว
เฮ้ยมันนั่งอยู่เปล่า
เอาไม่ต้องทำให้ลำบากเนี่ย
<laughs> นี่ไงจะได้จับยากขึ้นไง
<laughs> อุ้ยน่ารักเชียวมามามาทางนี้แล้ว
แล้วก็ต่อไปค่ะเอ้ยมันตัวอะไรอันเนี้ยไหนดูดิอ๋อ
กระรอกป่ะ
กระรอกใช่ใช่มันคือกระรอก
ไปแล้วไปแล้วโอ้โหเดี๋ยวกระรอกหรือเดอะฮักเนี่ยอ้าวมันชนซะรถกระเด็นเลยอ่ะ
<laughs> เอ้ยจับยากกระรอกวิ่งหนีไปแล้ว
อ้า แย่แล้วตามมาเร็วเย้ได้แล้ว
เอ้ยให้มันนั่งก่อนนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมนี่แค่สามตัวเหงื่อแตกกันเนี่ย
<laughs> มานี่แล้วมานี่แล้ว
แล้วตัวมันก็เล็กนิดเดียวเองนะกดให้มันนั่งยากมากเลยเนี่ย
โอ้ถ้าไปตามจับแต่ละไบโอมมันอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้เนี่ยแล้วก็ตัวสล็อต
หาไหนดูดิอุ้ยสล็อตอุ้ยอันนี้ชิวๆอ่า slow life
นี่ เอ้ยน้องช้ามากเลย slow life มากเลยแต่ถ้าขึ้นต้นไม้อย่างว่องเลยนะ
ดูดิ งั้นอย่าให้ขึ้นดินั่งเร็วนั่งนั่งเดี๋ยวนี้โอเค
เออค่อยๆนั่ง
โอ้โหเรียบร้อยมากเลย <laughs> กุมมือไว้ด้วยเนี่ย
<laughs> น้องเป็นนางอายปะเนี่ยแล้วก็ต่อไปค่ะก็จะเป็นลูกเห็ดแดงนะคะเออมีเขาเนี่ย
อุ้ยวัวเห็ด ไปแล้วโอเคฮะยังทันนะอู้น่ารักจุง
เฮ้ยกินซุปได้ป่ะอยากกินซุปเห็ดอ่ะ
เอ้ยอันนี้เขาห้ามกิน <laughs> ยังเด็กอยู่
<laughs> มีเห็ดอยู่บนหลังด้วยอะ <laughs> แล้วก็ต่อไปนะคะน่าจะเป็นเจ้าแรดเนาะ
ฮะมีแรดด้วยอุ้ยนอนเลยนิดเดียวเอง
ลูกแรดค่ะ <laughs> นอนยังไม่แหลมเลย
อุ้ยน่ารักเวอร์ดูสิดูมันนั่งดิกระดิกหูด้วย
เอ้ยมันเอียงคอด้วยกระดิกหูได้ด้วยอ่ะ
ดูหูมันดิอุ้ยน่ารักคาวาอี้
เฮ้ยข้างหลังหิวข้าวหิวน้ำอยู่แล้ว
โอ้ไม่พี่เคนยอมแพ้ให้อาหารไม่ไหวแล้ว
เลี้ยงไม่ทันแล้ว
<laughs> เยอะเกิน
โอเคให้น้องนั่งอยู่ตรงนั้นไปก่อนเนาะต่อไปค่ะ baby hamster
อุ้ย หนูแฮมสเตอร์มานี่เลยแฮมทาโร่มา
โอ้ยลูกหนูแฮมสเตอร์
โอ้ไปนู่นแล้วเข้าบ้านแล้ว มามานั่งเร็วจ๋อจ๋อจ๋อมาเร็ว
เฮ้ยระวังมันวับนั่นแหละ
เฮ้ยนั่งแล้วอ้อมดูด
เอ้ยตัวเล็กนิดเดียวดูมันท่ามันนั่งดิ
ิ ถ้านั่งเหมือนหนูแฮมสเตอร์ที่บ้านเลยอ่ะ
เอียงคอด้วยอ่ะเอ้ยลูกหมีแพนด้า
โอ้โหตัวเบ้อเริ่มเลยมานี่เร็วมานี่เร็วไปแล้ว
เฮ้ย แก้มสีแดงด้วยอ่ะ
ทำไมไม่กินไม้ไผ่ล่ะเนี่ยกินอาหารเม็ดเหรอ
นั่นน่ะดีไม่กินไม้ไผ่
อือหือเดี๋ยวไปแล้วโอ้ยเกือบ
<laughs> นี่ไง มาแล้วพี่เคนติดแล้ว
ดูดิมีแก้มแดงด้วยอ่ะ
มันวิ่งตามพี่เคนไปแล้ว
น่ารักเนาะมาเร็วมานี่มาโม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 
ไหนมาดูใกล้ๆหน่อยดิ
มานี่แล้วที่บ้านให้อภัยละโอ้ยดูมันนั่งดิโอ้ยทำท่ากอดด้วยอ่ะ
เฮ้ยดูท่านั่งดิ โอ้ ย แล้วก็ลูกมาลาย
หาข้ามถนนได้
เฮ้ยไม่ใช่น้องยังไม่โต
อ่ะไปนู่นแล้วมานี่เร็วมานี่เร็วอ่าตัวนี้จับง่ายเลยเนาะ
โอเคให้น้องนั่งตรงนี้ไปก่อนเนาะ
อุ้ยดูหางสิหางมันพู่เลย
นี่ยีราฟ
โอ้โหยีลูกยีราฟทำไมคอสั้นจุงอ้า
ไม่โตแล้ว
ไปแล้วเดี๋ยว
คอสั้นด้วย
อย่าเพิ่งไปกลับมานี่ก่อน
หนีอีกแล้วอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเหงื่อออกมือ
มันไม่อยากไปอยู่กับพี่เคนวะ
อยากดิโอใครๆก็อยากอยู่กับคนหล่อทั้งนั้นแหละ
โอ้โหยมีกระโถนไหม
มานี่มามานั่งกับเพื่อนๆดูสิเพื่อนเต็มเลย
เฮ้ยขาสั้นคอสั้นเนี่ยเราเฮ้ยลูกโกเลม
ฮะโกเลมก็มีเหรอโอ้โห
เฮ้ยแต่หน้าแก่นะ
ทำไมตัวใหญ่จุงเดี๋ยว
เฮ้ยหน้าแก่กว่าไว้เนี่ยโกเลมเนี่ย
น่ากลัวจุงอ้าวมันดูหลอนๆไงไม่รู้อ่ะ
ลองตีมันดิ
ตัวเท่าพี่เคนเลยไม่เอาอ่ะโยนโยนนะ
โอ้โหดูท่านั่งเขาดี
โอ้โหดูท่านั่งยังน่ารักเชียว
นั่งยองๆนะ โอเคให้น้องนั่งตรงนี้แหละแล้วก็นี่เลยแมวป่า
อุ้ยแมวป่า หาเรียบร้อย
เออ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 จะนั่งหรือจะลุกกันแน่
โอ้ยเดี๋ยวเพิ่งไปเดี๋ยวเพิ่งไป โอ้ยน่ารักจัง
เฮ้ยเอียงคอได้หมุนรอบเลยอะดูดิเอ้ยกระดิกหูดุกดิกดุกดิกด้วยอะ
โอ้ยดูหูมันดิ สายหูเลยอะ
ดัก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 
โอ้ยน่ารักเกินไปแล้ว
แล้วก็กวางเรนเดียร์
หาน้องกวางก็มีมาแล้วมามา
เออจับยากจับยาก
ไปไปไปแล้วโอเคกลับมาแล้วกลับมาแล้ว
มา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 นั่งอยู่มานั่งอยู่โอเคเดี๋ยวให้มันเดินตามนะ
ยืนกันยืนกันมามาอยู่กับเพื่อนๆแล้วมาให้อยู่กับโกเลมเนาะ
โหลูกเยอะอะเนี่ย
อ้อมแล้วว่าแต่ว่าเราตั้งชื่อว่าอะไรบ้างเนี่ย
ตั้งชื่อไม่ไหวหรอกจำชนิดเอาก็แล้วกัน
เยอะเกินนี่กี่ชนิดแล้วเนี่ย
เกือบละเกือบละยังไม่หมด
โอ้โหยังไม่ถึงครึ่งทางนะอ่ะนั่งแล้ว
โอเค นั่งรอไปก่อนแล้วก็ลูกนกฟลามิงโก้
หาฟลามิงโก้ก็มีอุ้ยหัวเม่งเลยอะ
เอ้ย ไปละ
โอ้ยสวยจุง
จับได้เปล่าโหกินเก่งอะเนี่ย
จับได้ดีนี่ไม่ยอมไปไหนเลย
เอ้ยไปแล้ว ให้มานั่งข้างๆกันดีกว่า
โอ้ยนั่งแล้วเหรอมานั่งทางนี้เร็วเพื่อนๆคิดถึงอะเนี่ย
ขาหายไปเลยอ่ะขาสั้นมากอะ
ดูดิย่อหลบเตี้ยเลยเนี่ย
โอเคให้น้องนั่งอยู่แถวนั้นนั่นแหละ
ย่อซะขาหายไปเลยนะ
แล้วก็ต่อไปตัวต่อไปคืออะไร
ตัวอะไรดีอะตัวต่อไปอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ตัวนี้นั่งก่อน
โอเคโอ้โหยังกับชกอัพเนี่ย อุ้ยน้องหมา
เอ้ย
มีปลอกคอด้วย
ด็อก อันนี้จะเป็นด็อกเนาะน้องหมานะคะ
อุ้ยอันนี้น่ารักเวอร์
เอ้ยกระดิกหางได้ด้วยอ่ะดุกดิกดุกดิกดูหางมันดี
อุ้ย ดูหูมันนี่อ้าวอุ้ยน่ารักจุงน่ารักเหมือนหมาที่บ้านเลย
เอ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ
อุ้ยลามา
น้องลามะ
หาลามาก็มา
เฮ้ยน่ารักนะลูกลามะ
อุ้ยตอนเด็กๆน่ารักนะเหมือนตุ๊กตาเลยอ่ะ
ตีมันดิ
เฮ้ยไม่เอา <laughs> เดี๋ยวโดนบอสนะ
เดี๋ยวมันถุยน้ำลายใส่
โอ้ยดูดิดูหูมันดิ
เอ้ยหมีกิสลี่ ลูกหมีกิสลี่
อ้า หมีก็มา
อยากกินน้ำผึ้งเปล่า
โอ้โหดูท่านั่งเขาสิอย่างกับตุ๊กตาหมีเลย
โอ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ
อุ้ยน่ารักเวอร์เกินมาละอ้อมเลือกไม่ถูกเลยเอาใครเนี่ย
เอาทุกตัวเลย แล้วก็ตัวต่อไปเอามาแถวนี้ดีกว่าเนาะ รู้สึกว่าแถวนู้นนี่ชุมชนแออัดมากเลยอ่ะ
น่าเดี๋ยวพี่เคนก็ว่ากันแหละ
นี่เม่นแคระ
หามีเม่นด้วยโอ้ไปแล้วไปแล้วกลับมาเร็วกลับมาเร็ว
เฮ้ยมันตามพี่เคนอยู่เลยอ่ะ
อุ้ย ขนาดเป็นเจ้าของแล้วก็วิ่งเร็วเหมือนกันนะเนี่ย
อ่าให้มันนั่งก่อน นั่งยังเนี่ย
นั่งแล้วนั่งแล้วนั่งยังไง
<laughs> นั่งแล้ว
ดูไม่ออกเลย
<laughs> แล้วก็หมาป่า
โอ้หมาป่าก็มีเอาเลยเอาเลย
เอ้ย น่ารักอะดูดิ
อันนี้เหมือนของ minecraft ปกตินะแต่ตัวเล็กลง
ใช่ แล้วก็หัวโตด้วย
เอ้ยว่าแต่ว่าพี่เคนว่าโมเดลมันคล้ายๆอยู่นะนี่เขาก๊อปกันมาใช่ไหมเนี่ย
<laughs> ไม่ได้กอป
ดูดิหน้าตาเหมือนกันเลยคนละสีแค่นั้นเอง
<laughs> ไม่ใช่ โอเค แล้วก็นกแก้วเนาะ
อ่านกแก้วมาคอว้าว
เอ้ยนกแก้วหัวโต
ไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปกลับมานี่ก่อน
จับได้ปะ
จับแล้วดิเอ๊ะแต่ว่าเขาไม่ยอมขี่หลังพี่เคนเหรอเนี่ย
ไม่ขี่หรอก <laughs> มันยังเป็นลูกนกอยู่ไง
โอ้เสียดายเนอะถ้าขี่ได้คงน่ารักน่าดูเลยอะ
แต่ว่ามันนั่งได้ไง โอเค เราต้องเลี้ยงมันก่อนนะ แล้วมันก็ไม่มีวันโตเลย <laughs> เอ้ย
น่าดิ
น้องนั่งได้เปล่า
รุ่นนี้ดีนะเนี่ยกินเท่าไหร่ก็ไม่โตนะ
เฮ้ย แต่เปลืองอาหารนะ มา มาดูตัวต่อไปกันดีกว่า
ไหนไหนเอาตัวไหนดี
อ่า ก็จะเป็นลูกสิงโตเนาะ
โอ้เยอะไปหมดเลยโอ้มาแล้วมาแล้วเฮ้ยเดี๋ยว
โอ้ย
<laughs> คุ้นๆอีกแล้วนะโมเดลเนี่ยมันคือหมากับหมาป่านี่นะ
เอ้ย สิงโต
มันเติมแผงคอเข้าไปดูดิ น่ารักจุง
<laughs> เอ้ยมันก็เหมือนปะล่ะ
เหมือนอยู่เหมือนอยู่ใช้ได้ใช้ได้
<laughs> มาตัวต่อไปดีกว่า อ๋อ ลูกกบอ๋อ
ฮะ
ไม่ใช่ลูกกบอ่ะเนี่ย
โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันพ่อกบนี่นะใหญ่ขนาดนี้
เอ้ย ติดแล้วติดแล้ว
ว้าวน่ารักจุง
กระโดดอบอบอย่างเลยนี่ กระโดดตามพี่เคนไปแล้วอ่ะ
<laughs> ไปแล้วไปแล้ว
เอ้ย ลูกกบอะไรตัวใหญ่จุงอ่ะ
โอ้เดี๋ยวเขาจะแยกร่างได้ไหมเนี่ย
<laughs> ไม่หรอก
ไม่ใช่กบนารูโตะนะ
ไม่ใช่คนละเรื่องนะ แล้วก็เจ้ากระบือน้อยลูกกระบือเอ้ย
ฮะไหนไหนโอ้ยโอ้โห
น่ารักอ่ะ
นี่มันควายไบซันนี่นะ โอ้ยหน้าตายังหล่ออ่ะ
<laughs> แป๊บเดียวติดเลยอ่ะ
โอ้ดีจงดีแล้วสงสารพี่เคนเถอะ
อุ้ยดูท่าวิ่งมันดีน่ารักมากเลย
<laughs> โอ้ยตุ๊ตี้ตุ๊ตี้แหละ
โอเคให้มันนั่งรอดีแล้ว <laughs> นี่ยังไม่ถึงสัตว์น้ำเลยนะ มีสัตว์น้ำเลยนะ
ฮะจริงดิ
อืม ยังสัตว์บกอยู่กับครึ่งบกครึ่งน้ำอ่ะเอ้ย
โอ้ยเสือดาว
เสือดาวเหรอ
โอ้ว้าวเสือดาวก็มีอ่ะเนี่ย
เอ้ย น่ารักอ่ะ
อุ้ยตัวนี้จับง่ายเนอะดีจุง
เอ้า ไม่กินเนื้อเหรอ มังสวิรัติอีกแล้วเหรอ
<laughs>
แล้วก็เจ้าแมวน้อย
ฮะนี่มันแพงอีกแล้วเหรอ
ไม่กินปลาเหรอ <laughs> เอ้ยดูมันวิ่งดิน่ารักมากเลยอ่ะ
ทุกคนชอบอาหารเม็ดนะ มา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 ทางนี้แล้ว โอ้ยรู้เปล่าเมื่อกี้วิ่งไกลไปถึงไหนไปถึงบ้านหลังนู้นแน่
อ๋อ นี่ไง ตามมาแล้ว
นึกว่าจะไม่ได้ซะแล้ววันนี้
สีเทาก็สวยดีนะ เหมือนสีสวัสดเลยอ่ะ
เนาะใช้ได้เลย
ไปละ ไปทั้งคู่ละ
<laughs> กลับมาเร็วกลับมาเร็วกลับมาทางนี้มาทางนี้
ให้นั่งก่อนเลย ให้นั่งไว้ก่อน ซนมากเลยแบบว่าเขายังเป็นเด็กไง
โอ้ นี่แหละที่เขาเรียกว่าจับปูใส่กระด้งนะเนี่ย
ยังเป็นเด็กก็ยังดูซุกซนอยู่ไง เฮ้ย อย่าเพิ่งซนกันมากนะเด็กๆ
อุ้ยน่ารักนะดูดิหน้าตาเป็นเพื่อนกันเลยอะ
<laughs> อ๋อ ข้างหลังหิวนมเพียบเลยอ่ะ โกเลมยังหิวนมเลยอ่ะ
ตัวต่อไปอะไรดีอุ้ย
เอ้ยลูกไม้ยูนิคอร์น
ยูนิคอร์นก็มีเหรอโอ้โห
เฮ้ยมีได้ไงเนี่ย
หางเป็นสายลุงด้วยเนี่ย
เฮ้ยแล้วนายอยู่ไบโอมไหนเนี่ย
ยังกับไม้ปัดขนไก่เลย
เฮ้ยนั่นน่ะดีเอ้ยตามจับแล้วมันกินเก่ง
โอ้โอ้ไปดูแล้วไปดูแล้วเดี๋ยวเมื่อกี้เราอยู่ฝั่งนู้นไม่ใช่เหรอ
จับทันเปล่า
โอ้ยจากฝั่งนู้นมาฝั่งนี้เลย
จับติดแล้วนี่นะ
โอ้เกือบไป
ให้น้องนั่งรออยู่ตรงนั้นแหละเอ้ยเม่นมันเดินตามเคน่ะ
ฮะอีกก็เหรอ
ลูกอูฐนี่ข้างหลัง
ฮะอูดอุ้ยอูดน่ารักเวอร์
วิ่งหนีแล้ววิ่งหนีแล้วมันซนมาก
โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมานี่กลับมานี่โอ้ดูดิมีน้องข้างหลังด้วยอ่ะ
อย่างว่าอยู่ในวัยซุกซนนะเนาะ
สวยจัง
<laughs> วัยกำลังกินกำลังนอนกำลังซนเลยเอ้ยไม่อยู่นิ่งเลยอ่ะ
โอ้ยเขาไม่ยอมเชื่อพี่เคเลย
ให้นั่งก่อนให้นั่งก่อน
โอเคโอเค
นั่งละนั่งละ
อ่าเรียบร้อย
เฮ้ยดูหลังมันดิหลังมันมีโหนกเหลี่ยมๆด้วยอ่ะ
เนาะน่ารักจังเลยของจริงเลยอ่ะ
ต่อไปก็ลูกเลี้ยงเจ๊กเจ๊ก <laughs> เอ้ยน่ารักว่ะ
ฮะลิงจักจัก ติดแล้ว โอ้โหดูจากไซส์ตัวนี้ถ้าไม่ติดนี่เหงื่อแตกนะเนี่ย
ซนมากเลยอ่ะ
อ้าไปแล้วกลับมานี่เร็วมานั่งกับเพื่อนแล้ว
มาเร็วมาเร็วให้น้องนั่งก่อนเร็ว
อุ้ยน่ารักจุง
<laughs> นั่งยังนั่งยังไม่กินกล้วยเหรอ
นั่งแล้วนั่งแล้วเฮ้ยรุ่นนี้เขากินอาหารเม็ด
อุ้ยเอ้าน้องหิวน้ำอ๋อนี่ไงบีเวอร์
อุ้ยบีเวอร์ก็มา
<laughs> ดูฟันดิฟันซี่เท่าจอบอะ <laughs> ตัวเล็กนิดเดียวอ่ะเอ้ยงู
โอ้ยกลืนน้ำลายตัวเองไปนะตอนนี้ <laughs> เยอะเกินอ้างู
งูก็เลี้ยงได้เหรอเนี่ย
งูก็มา เฮ้ยเดี๋ยวนี่ท่านั่งเขาเหรอ
อันนี้มันท่านอนตะแคงวะเนี่ย
เอออันนี้แกล้งตายป่ะ
<laughs>
<laughs> รู้สึกเป็นท่าแกล้งตาย
เอ้ยเขาไม่อยากเลี้ยงงูเขากลัวแล้วก็ลูกหมีเขา
อุ้ยมีขาวก็มามีแข็งมานี่แล้ว
เอ้าไม่กินปลาเหรอ
โอ้ยดูท่านั่งดิ สู้ตายดิจุงเบย
<laughs> อ๋อหูเป็นสีชมพูด้วยอ่ะดูดิ
โอ้ยเห็นแล้วอยากอุ้มจุงเบย
เอ้ยอุ้มไม่ได้ <laughs> ลูกช้าง
อ่าช้างก็มาโอ้โหดูงาเขาดิ
เอ้ย ลูกช้างน่ารักมากเลย
โอ้ยงาเบ้อเริ่มเลยอ่ะ
โอเคน้องนั่งอยู่ก่อนนะ
โอเคนั่งแป๊บ
ทำไมงาใหญ่จังเลยอ่ะดูดิ
เดี๋ยวจับให้หมดกันนะแล้วค่อยมาให้อาหารทีเดียวเนาะ
งาทู่จังเลย <laughs> แล้วก็แรคคูน
<laughs> อุ้ยแรคคูนก็มา
อันนี้จะเป็น baby raccoon เนาะ
อุ้ยดูหางมันดิอุ้ยน่ารักจัง
ติดเป้าติดเป้า
ติดอยู่ติดอยู่เดี๋ยวนะรอแป๊บรอแป๊บโอ้ยยังดื้ออยู่เลยอ่ะเฮ้ยนี่แน่ได้แล้ว
ตามไปตามไป เฮ้ยแก้มชมพูด้วยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนึกว่าจะตายซะ
<laughs> โอเคให้น้องตามมาเลยพี่เคน
โอเคโอเคมากลับบ้านเราแล้วรักรออยู่
มานั่งลง <laughs>
นั่งรอตรงนี้นะ เดี๋ยวมีของเล่นมาให้เยอะเลย
ฮ่าซนกันจริงๆเลย <laughs> โอเคตัวต่อไปเนาะ
มาเลยมาเลยตัวต่อไป
เอ้ย ลูกจิงโจ้เอ้ยกระโดดหนีแล้วมันกระโดดหนี
ว้าว <laughs> ไปแล้วเอ๊ะพี่เคนว่านี่ไม่ใช่ลูกจิงโจ้มันตัวใหญ่เกินไปไหมเนี่ย
เฮ้ยลูกจิงโจ้นี่แหละไซนี้นี่แหละ
อ๋อพ่อแม่ต้องใหญ่กว่านี้เหรอ
อืม โหพ่อแม่มันสูสูงกว่าเราอีกนะ
โดนต่อยตายแน่เลย
โหมันไม่ได้ต่อยมันกระโดดถีบเลย <laughs> หลังหักเลยนะ
ขอโทษครับไม่แซวแล้วครับ
ถ้าเป็นชีวิตจริงมันดุมากเลยนะ <laughs> โอเคตัวต่อไปเลยเนาะก็จะเป็นสุนัขจิ้งจอกนะคะ
โอ้หาหมาจิ้งจอกเจ้าเก่า
เอ้ยนี่เป็นลูกมันจริงๆเหรอ
น่าดิโอ้ยน่ารักเนอะ
เฮ้ยแต่ลูกมันก็ตัวใหญ่อะเนี่ย
ดูสิเป็นไซส์ เอส ดี หัวโตเลยอ่ะ
ใช่เป็น เอส ดี หัวโต <laughs> เออหิวนมกันใหญ่แล้ว
โอ้ยพี่เคนยอมแพ้ไปจ้างพี่เลี้ยงเด็กมาช่วยให้ได้ไหมเนี่ย
แล้วก็ต่อไปค่ะจะเป็นโซนสัตว์น้ำเนาะเออเราจะมาเริ่มจากตัวแรกกันเลยเนาะปึ๊บ
ว้าว
นี่ อันนี้นะคะก็สิงโตทะเลนะคะ
โอ้ยเจ้าวอลลัสนี่นะน่ารักจุง
ใช่ มันน่ารักมากเลย
โอ้ยตัวนี้พี่เคนชอบโอ้ยดูดิไซส์พอดีกอดเลยอะ
<laughs> แล้วก็ต่อไปค่ะ ลูกจระเข้
ฮ่าจะงับพี่เคนไหมเนี่ย
เฮ้ย มันก็น่ารักอีกแบบนะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน มัน <laughs> ไม่เหมือนจระเข้เลยอ้อมดูดิมันน่ารักเวอร์เลยอะ
เฮ้ย มันเหมือนแบบว่าพวกกิ้งก่าไคเมเลียนนะ
มีเขี้ยวด้วย หน้าดิ <laughs> มันค่อยกระดึบกระดึบในน้ำด้วยนะเนี่ย
แล้วก็ลูกปลาโลมา
ฮ่าอุ๊ยอันนี้ปลาโลมา size mini
เอาไม่กินปลาเหรอ
ไม่กินปลาวันนี้เขากินอาหารเม็ดกันทุกตัวเลย
กินอาหารเม็ดอีกแล้ว
<laughs>
โอเคก็จะเป็นปลาหมึกเนาะ
เอาอยากลองชิมป่ะ
เอ้ย ปลาหมึกมันก็กินอาหารเม็ดอ่ะเนี่ย
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปลาหมึกทำไมมันใหญ่ไงตัวใหญ่กว่าพี่เคนอีกนะเนี่ย
<laughs> สัตว์เลี้ยงทุกตัวนี่กินอาหารเม็ดหมดเลยอ่ะ
ว้า น่ากลัวจุงเขาจะรัดคอพี่เคนไหมเนี่ย
<laughs> ตัวใหญ่มากเลย ไม่ใช่ลูกปลาหมึกหรอกเนี่ย
น่าดิ
อ๋อดูหนวดมันดิ
โอ้ยวิ่งบนพื้นได้ด้วยเหรอไปแล้ว
ดึกดุยดุกดุยดุกดุย
โอ้ยน่ารักจุง
<laughs> เฮ้ยระวังน้องตายนะ
ยังกับตุ๊กตาเนี่ยมามาลงน้ำก่อนแล้ว
โอ้ยทันเป้า ลงน้ำทันเป้า <laughs> แล้วก็ต่อไปค่ะ นี่เลย นกนางนวล
หานกไปแล้วโอ้ยตามไม่ทันเลย
ไปเราไม่เป็นไร
เดี๋ยวรอกัน
<laughs> เอ้ยกลับมาเร็ว
โอ้ยมองคอหักเลย
ไม่อยากกินแบบอาหารเม็ดหรอ
จะรีบไปไหน
แล้วก็นี่เลยปลาปักเป้า
อุ้ยน่ารักจุงเออเดี๋ยวกันนะมันต่างจากปกติยังไงเนี่ยตัวมันใหญ่กว่าเดิมหรอ
เอ้ย เราสามารถเลี้ยงปลาปักเป้าได้ด้วย
<laughs> พี่คิดว่ามันใหญ่กว่าเดิมนะ
เฮ้ยมันตามมาได้ทุกที่เลยนะ
อุ้ยน่ารักจุง
แต่ว่าน้องต้องอยู่ในน้ำไม่งั้นน้องจะตาย แล้วก็ต่อไปเจ้าปูน้อย
ฮ่าอุ้ยอันนี้อร่อยปูไข่ดอง
เอ้ยเดี๋ยวก่อนมันยังเป็นลูกปูอยู่เลย
อ่ะ ดูดิมันชูกล้ามใส่พี่เคนเลยอะพี่เคนบอกปูไข่ดองอ่ะ
เอ้ยระวังมันหนีบนะ
โอ้โหน่ากลัวขอโทษครับไม่กินละครับ
แล้วก็ต่อไปค่ะ ก็จะเป็นลูกเพนกวินเนาะ
โอ้โหเดี๋ยวกันนะนี่โลกเหรอตัวใหญ่จุง
ใช่ ลูกมันนี่แหละพ่อแม่มันคงจะตัวเท่าเราเลย
โอ้โหใหญ่เบิ้มเลย
เป็นนกเพนกวินที่ตัวใหญ่มาก แล้วก็ต่อไปค่ะ ปลาวาฬ
โอ้โหเดี๋ยวกันนะนี่ปลาวาฬเลยเหรอเนี่ย
อันนี้ยังเป็นลูกปลาวาฬอยู่นะ
โอ้แต่ใหญ่มากเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องให้น้องลงน้ำไม่งั้นเดี๋ยวน้องตาย
ลงมาแล้วมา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 ทางนี้แล้ว
เฮ้ยมีคนป่วยอยู่ในน้ำอ่ะ
เฮ้ยงานงอกแล้วต้องมาให้ยาล่ะ
อันนี้ต้องเลี้ยงในน้ำเท่านั้นเนาะไม่งั้นน้องจะตายนะ
โอ้ยเริ่มเต็มน้ำแล้วอ้อม
เฮ้ยมันน่ารักดีเนาะตัวมันสั้นๆดีอ่ะ
ต้องคับอาหารเพิ่มแล้วพี่เคนว่า
นี่ปลากระเบน
ปลากระเบนก็มาโอ้โหดูตัวอย่างใหญ่อะ
ต้องให้มันอยู่ในน้ำไม่งั้นมันตาย
ระวังหางมันเลยนะหางมันจิ้มพุงอะนะ
เอ้ยยังไม่ดุแล้วมันเป็นสัตว์เลี้ยงของเราแล้ว
โอ้ยน่ารักจังมีแก้มแดงด้วยอะ
แล้วก็ต่อไปค่ะ น้องเต่าค่ะ
ฮะมีน้องเต่าด้วย
เป็นลูกเต่าเนาะ
ไหนนี่ต่างจากเดิมยังไงอะ
อ๋อมันไม่ใช่ลูกเต่าแล้ว
โอ้ตัวใหญ่จังเอาเฮ้ยเดี๋ยวหดแล้ว
โอ้ย หดหัวในกระดองเลยด้วย
นี่มันกาเมล่าเนี่ยอ๋อมันจะบินแล้ว
เอ้ยมันไม่ใช่ลูกเต่าแล้วเนี่ย
<laughs> โอ้ยน่ารักเวอร์
มันหัวโตอย่างเดียว ต่อไปก็ลูกฉลาม
อ่าดูเขี้ยวมันดิเขี้ยวงอเลยมาลงน้ำแล้ว
เอ้ยน่ารักอ่ะ ไอ้ลงน้ำลงน้ำเดี๋ยวมันตายเดี๋ยวมันตาย
โอ้ โหน้ำเราเต็มเลยอ้อมตอนนี้
เฮ้ยมันน่ารักมากเลยพี่เคดูดิ
แย่แล้วมันจะมางับพี่เคนแล้ว
เฮ้ยลูกฉลามเราก็เลี้ยงได้เหรอเนี่ย แล้วก็นี่เลยปลาดาว
โอ้โหปลาดาวก็มาเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วปลาดาวเขากินทางไหนเนี่ย
ปลาดาวก็เลี้ยงได้เนี่ยมันทำไมมันกินอาหารเม็ดด้วยหรอ
นั่นดิ แปลกจุงเพิ่งรู้วันนี้
โอเคลงน้ำไปเดี๋ยวตาย แล้วก็ต่อไปฮิปโปโปเตมัส
หาฮิปโปก็มา
เอ้ย ลูกฮิปโปโปเตมัส
อุ้ยตัวเล็กนิดเดียวเองอะ size mini
โอ้โหดูนั่งดีดูท่านั่งมัน
อุ้ยดูนั่งดิ <laughs> จุ้มปูเลยอะ
พุงพลุยเลยอะ
อุ้ยน่ารักเลยหน้าเหมือนอ้อมเลย
เออมันน่ารักดีนะตอนเด็กๆอะเนาะแต่พอมันโตมันน่ากลัว
กัดทีแตงโมระเบิดเลยนะ
อ๋อกัดจะไม่มีเหตุผลเลยนะเอ้ย ลูกแมวน้ำ
โอ้โหขาวจั๊วเลย
คือถ้าเป็นลูกแมวน้ำมันจะเป็นขนสีขาวไง
เนาะสวยเนาะ
เอ้ยน่ารักอะเสียงร้องมันก็น่ารักนะ
อุ้ยอยากไปนอนกอดจุง
เออมันเหมือนตุ๊กตา so cute มากเลยอะ
<laughs> น่าดิ
มันคาวาอี้มากเลยนะลูกแมวน้ำอะ
อุงน้อยอุงน้อยอ่า
ก็โอเคค่ะแล้วก็รีวิวที่เป็นสัตว์เลี้ยงนะคะที่เป็นสัตว์น้ำละอันนี้ก็จะเป็นพวกสัตว์บกเนาะกับสัตว์พวกเลื้อยคลานนะคะหรือว่าครึ่งบกครึ่งน้ำนะคะ
อุ้ยสุดยอดนี่เรามีเยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
นี่เราเลี้ยงกันหมดแล้ว
โอ้ยยอมแพ้ตายแปลบ
แต่เราป้อนอาหารกับป้อนยาไม่ไหวแล้วนะก็โอเคค่ะเราก็มารีวิว mod เลี้ยง baby สัตว์เลี้ยงไว้แค่นี้กันนะคะถ้าใครชอบ mod น่ารักน่ารักแบบนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจพวกเนี่ยเล่นเกม Minecraft ต่อไปนะ
แล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปก่อนแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย